ปลาน้ำโขง นี่คือปลาน้ำโขง เจอกับแม่ครัวหัวป่าอีกแล้ว แจ่มเลย แม่ครัวหัวป่า นี่คือการขัวปลาครับ อยู่แบบอีสานอีสาน นี่แม่ครัวครับ ไม่ใช่นายพรานนะครับ เป็นแม่ครัวครับผม นี่กับบรรยากาศยามค่ำอีกแล้วครับท่านผู้ชม ชูสองนิ้วใส่กล้องเลยเร็ว เจอกับแม่ครัวหัวป่าของเราอีกแล้ว ยิ้มด้วยอะไร แม่ครัวหัวป่า เรามาดูครับ ปลาครับ คุณจะทำอะไรครับ จะทำปลาแดกใช่ไหม นี่ครับ เราจะทำปลาแดกกันครับผม อากาศยามเย็นสบาย นี่ครับ บรรยากาศครับ ตอนค่ำครับ ขั่วปลาปิ้งปลาคือเก่าพี่น้อง <laughs> เอาครับผม นี่บรรยากาศตอนค่ำ
ย้านถูก ปลดปล่อยใส่กล่องบ่ได้ดอก ซิกแล้วบอกว่า
บรรยากาศยามเย็น หลวงพี่ฮากีเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับ ที่แถวบ้านเราครับผม แถวอีสาน นี่ ดูบรรยากาศซะก่อน เราจะทำปลาร้ากันครับผม เอาแม่ครัวไปคั่วแม่ ไปคั่วดิ นี่ครับ หลังจากที่เรา ดูการคั่วปลาทำปลาร้าเสร็จครับ เราก็จะมา ปิ้งปลาน้ำโขงกันครับผม นี่ เตาสกอน ปลาสกอนครับดูปลาสกอน
เอาปฏิไปล้างไว้ให้แม่เด้อ
เอาครับทุกคนหลังจากที่เรารอ ไฟครับผมแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย
มึงอัดแล้วบ่นะ
โอเคแล้วครับผม เอาครับ นี่คือปลา น้ำโขง แบบอีสานครับแบบบ้านๆอีกแล้ว เอาสารอาหารเย็น หลังจากที่เราเสร็จปลาเสร็จแล้วครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม อากาศยามเย็น นี่ท้องฟ้าก็จะมืดแล้วครับผม รอผม
บ้องมึงสิเก่ง
เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดจั่งใด
เกี่ยวแล้ว
เอาคุณหลังจากที่เราปิ้ง คาตา
บิ๊ก บิ๊ก ซื้อเกลือให้แม่ได้เด้อ
เกลือผง
เกลือสักทุ่งเด้อเท่าเก่า ฮะ
ยอดทุกคน ปลานิลน้ำโขง
นี่ขนมไทย
นี่ ปลานิลก็มีทุกคน
ครับ เกลือ20
ก็จะประมาณนี้ทุกคน
ดามเรื่องแนวใด
เรามาดูครับผมอากาศเริ่มมืดแล้วผม บรรยากาศแบบบ้านๆครับผม อยู่ที่อีสานเรา เหมือนฝนจะตกเลยนะ
เข้า
โอ้โห โอเคโอเคโอเค คนไฟแรงจัด ทุกคนมีไข่อ่ะ ดูไข่ดู
มาเราไปเอามาดีโซดีว่าบ่มีบ่มาลาย มาเข้าประตูปั่น ปั่นบ้าเออเลือเลยเนี่ย
เอาละครับผมตอนนี้ก็เริ่มจะ ได้ที่แล้วผมโอ้โหดูครับผมเหลืองอารามเลยครับผม ดู ผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับผมเพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราครับผม หอมจังเลยผู้ชมหอมไหม เอาล่ะครับท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะใกล้จะสุกแล้วครับผม มาดู เอาสารข้าวเย็น หอมมากคุณ ได้กลิ่นหอมป่ะ ทุกคนมาดูไข่ เห็นไหม ไข่อย่างนั้นเลยนี่ เอาแล้วครับผมบางตัวก็เริ่มสุกแล้วครับผม ตำแจ่วครับสุดยอดครับ แบบบ้านๆอีกแล้วครับผม ปิ้งปลาตำแจ่วครับผม ยอดหลายครับ เอาละครับผมว่ามันน่าจะสุกแล้วครับผมนี่ วันนี้เรามาปิ้งปลาโขง ครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม ท้ายมันก็สุก ครับผมใครชอบกิน ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไป นะครับ ปลาเห็ดปลาล่าครับผม นี่ <laughs>